สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Ohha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 h นะคะ จะพาทุกคนไปทำ paint ทรี ดี เป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนสามารถทำตามที่เราทำได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้ตัวคอมพิวเตอร์และก็ iPad แค่สองอย่างนะคะในการทำ หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะคะ เราไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะคะทุกคนก็คือเข้า ZEPETO Studio นะคะ ล็อกอินเข้าไปของแต่ละคนเลยนะคะ หลังจากนั้นเรากดที่สร้างค่ะ แล้วก็ไอเทมนะคะ ก็จะมีวิธีต่างๆที่ ZEPETO สอนนะคะตรงนี้ แต่เราจะไปทำกัน ทรี ดี นะคะ กดที่สร้างไอเทมด้วยไฟล์ สาม ดี ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะดูคำแนะนำการสร้างไอเทม สาม ดี ค่ะ หรือคู่มือนั่นเอง ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ สามารถกดได้ที่ สามขีดข้างบนนะคะ แล้วจะมีคำว่าคู่มือค่ะ เราเข้ามาตรงที่ สาม ดี Paint หน้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการทำที่ ZEPETO สอนไว้ เราสามารถทำในคอมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ด้วยโปรแกรม Photoshop หรือว่าใครไม่ถนัดสามารถออกแบบได้ในแอปแต่งรูปในแท็บเล็ต iPad ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะพาทำแบบทำใน iPad นะคะ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปดาวน์โหลดไฟล์ Guide Texture นะคะ การเพ้นหน้าตรงนี้ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้โปรแกรมแต่งรูปก็คือโปรแกรม Procreate นะคะ เมื่อเข้า Procreate แล้วเรากดนำเข้าค่ะ แล้วก็กดไฟล์ที่เราดาวน์โหลด เสร็จแล้วออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ในแต่ละ layer ของไฟล์นะคะ ก็จะมีไฟล์ไกด์ค่ะ แล้วก็ บี จี นะคะ ซึ่งสองไฟล์นี้จะใช้ในการดูตำแหน่งที่เราจะวาดลงไปค่ะ ใครถนัดวาดแบบไหนหรือว่าถนัดเพ้นท์ถนัดตัดแปะรูปนะคะ สามารถทำได้หมด แต่วันนี้พี่จะมาแนวตัดแปะนะคะ ในการตกแต่งของพี่ก็จะไปใช้รูปฟรีใน Freepik ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฮาโลวีนเนาะ เราก็จะมาตกแต่งเป็นแนวฮาโลวีนกันนะทุกคน ก็ดาวน์โหลดรูปมาในนี้นะคะ ซึ่งสามารถเลือกรูปได้หลายรูปเลยนะคะ ทั้งแบบฟรี แต่ถ้าใครชอบแบบพรีเมียมก็สามารถไปโหลดแบบเสียตังค์ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้แบบฟรีกันนะทุกคน ก็เลือกหาอันที่ชอบใช่ไหม ส่วนใครมีฝีมือหน่อยถนัดวาดระบายสีก็สามารถทำได้เลยนะทุกคน ส่วนเรานั้นขอตัดแปะละกัน ก็มาตัดแปะนะ นี่อย่างนี้เราก็ดาวน์โหลดรูปบันทึกรูปไปเลย หรือว่าจะหาแบบอื่น เดี๋ยวเราจะไปหาแบบอย่างอื่นดีกว่า แบบไดคัตละกัน ไดคัตนะ ไดคัต โอเค ซึ่งน่าจะง่ายต่อการตัดแปะของเรานะคะ วันนี้พี่จะทำแนวฮาโลวีนนะทุกคน แล้วก็ตัดแปะมาให้มันแบบน่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง อันนี้ก็หาเลือกรูปก่อน
สำหรับใครที่หารูปมาใช้นะคะ เราแนะนำเว็บนี้นะ มีรูปให้เลือกหลายแบบมากๆ วันนี้ก็เลือกรูปนี้ละกัน
ต่อมาเมื่อเราได้รูปแล้วนะ เราก็จะเอามาตัดแปะเลย พี่ก็จะตัดแปะตามสไตล์นะทุกคน อันนี้พี่ก็จิ้มเลือกเฉพาะรูปที่เราชอบนะ เอามาแปะวางไว้ตำแหน่งที่เราอยากให้เป็นอยู่บนหน้านะ พี่ก็เลือกเอาเฉพาะอันที่ชอบ แล้วก็มาไว้บนหน้านะทุกคน ตรงนี้ก็ขอข้ามแบบเร็วๆแล้วกัน อยู่ที่ฝีมือแล้วกันงานนี้นะ จะสวยไม่สวย ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ เราก็เลือกรูปที่ชอบนะ ที่อยากจะวางไว้ตำแหน่งไหนอะไรยังไงก็ตัดแปะได้เลย ส่วนพี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็แปะแผลหน่อยให้ดูน่ากลัวฮาโลวีนนิดนึง จากนั้นนะทุกคนก็ให้ทำการเมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เราก็ไปปิดไฟล์ของที่เขาให้มาก็คือไกด์กับ บี จี เสร็จแล้วเราก็ไปบันทึกนะทุกคน ปิดพื้นหลังให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่นำออกของโปรแกรมได้เลย บันทึกเป็น พี เอ็น จี นะทุกคน หลังจากนั้นเราจะไปทำในคอมพิวเตอร์กันนะ ใช้โปรแกรม Unity นะทุกคน แล้วกดที่ตัวเล่นสามเหลี่ยมข้างบนนั้นนะ จากนั้นเราจะมาทำการกดนำเข้ารูปที่เราวาดไว้นะ โดยการคลิกขวากดที่ Import New Asset จากนั้นก็ Import รูปนี้เข้ามาเลย เมื่อ Import ได้แล้วเราจะมาปรับค่า Max Size นะทุกคน เพราะว่า ZEPETO กำหนดไว้แค่ ห้าร้อยสิบสอง เท่านั้น เสร็จแล้วก็ Apply ได้เลย เมื่อทำเสร็จแล้วเราไปกดที่ Loader นะทุกคน แล้วเราจะมาปรับตำแหน่ง Position ของหุ่นกัน เขากำหนดไว้ระยะก็คือ ลบศูนย์จุดสองแปด ส่วน Z นะก็คือ สอง จุดสี่สาม มันจะทำให้เห็นตัว paint ที่เราทำมาเยอะไง หลังจากนั้นเราไปที่หมวดหมู่ makeup ใช่ไหม แล้วเข้าที่ Face Painting นะทุกคน หาเจอไหม ตรงนี้นะ กดติ๊กข้างหน้า Face Painting นะ หลังจากนั้นก็กดที่วงกลม แล้วเราก็กดที่ไฟล์งานเรานะ อันนี้ เมื่อกดเสร็จแล้วนะ เราก็จะ Import ออก กดที่ ZEPETO Studio นะ แล้วก็ Export ออกมา จากนั้นนะ กด Convert แล้วจะได้ไฟล์ ZEPETO ออกมาสี่เหลี่ยมสีขาวนี้ แล้วเราก็ไปเตรียมเว็บของ ZEPETO นะ สร้างกด item แล้วก็สร้าง item สาม ดี นะ เสร็จแล้วเราก็ไปกดที่ paint หน้าอันใหม่นี้ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าทุกคนทำในคอมอะสามารถกดที่ไฟล์ ZEPETO แล้วลากมาหน้าจอนั้นได้เลยนะ แต่คอมพี่มีปัญหานะคะ ก็เลยไม่สามารถลากให้ดูได้ ก็เลยจะมาทำแบบพี่บันทึกไฟล์นั้นอะมาไว้ใน iPad แล้วนะ ก็กดไฟล์ที่เราเซฟมานะ แล้วก็เลือกไฟล์ก็คือไฟล์นี้ แล้วเราก็กดอัปโหลดเลย หลังจากนั้นนะ รอแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นประมาณนี้ เราสามารถดูรายละเอียดของ Paint ทรี ดี ที่เราสร้างได้ในโทรศัพท์ด้วยนะ ก็กดที่ Preview ผ่านโทรศัพท์ข้างล่างนี้นะ มันก็จะไปขึ้นใน ZEPETO แอปโทรศัพท์เรา เราสามารถไปลองได้ก็จะขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ลองดูอย่างนี้ได้ ก็เปลี่ยนท่าเปลี่ยนอิริยาบถได้ แต่จะไม่สามารถซูมได้นะทุกคน ก็จะเห็นแบบไกลๆแบบเนี้ย ซึ่งนี่ก็พี่ไปลองมาให้ดู แอ หลังจากนั้นนะ เราก็กลับมาที่เดิม เรามาป้อนชื่อตัวไอเทมของเรานะ อย่างวันนี้พี่ทำฮาโลวีนก็เป็น ฮาโลวีน Halloween Lovely ละกัน Halloween Lovely ชื่อทุกคนสามารถตั้งตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะ หรือว่าใครแบบเอาให้แบบ หรือว่า keyword ให้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากจะเป็น อย่างเช่นสมมติถ้าทุกคนแบบทำชุดนักเรียน หรือว่าแบบสร้างอะไรที่เกี่ยวกับนักเรียน school อะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนคำ school นักเรียนไปมันก็จะดี เพราะว่าแบบมันน่าจะไปเห็นแบบเวลาคนอื่นค้นหาเงี้ย อาจจะเห็นไอเทมของเราใช่ไหม ตรงนี้ tag ก็เหมือนกัน ก็เป็นฮาโลวีนไปก็ได้ หรือว่าใครจะไม่เขียนก็ได้ ส่วนพี่อะไม่ค่อยเขียนเพราะว่าพี่พิมพ์แล้วมันชอบเด้งหายอะ พี่เลยไม่ค่อยเขียน ส่วนใครจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้แหละมั้ย เราก็จะพิมพ์ฮาโลวีนไปแท็กนะคะ ปึ้ง พอแค่นี้แหละ แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้กันราคาที่เราจะตั้งนะทุกคน ก็แล้วแต่เราเลย พี่ตั้งห้าเซฟก็พอ คนกันเองเนาะ ห้าเซฟพอ ห้าเซฟ แล้วก็ไม่มีกิจกรรมอะไรเข้าร่วมก็มีแค่นี้ แล้วเราก็กด ส่งตรวจสอบนะ ปึ้ง กดส่งตรวจสอบได้เลย ทุกคนเช็คหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะกดส่งตรวจสอบแล้วนะ ก็เมื่อตรวจสอบนะทุกคนก็จะมีข้อ ก็จะเป็นพวกข้อห้ามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ถ้าตรวจสอบก็อาจจะไม่ผ่านอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ส่งตรวจนะ แล้วเมื่อเขาอนุมัติก็จะขึ้นแบบนี้ สำหรับพรีเมียมอ่ะจะใช้เวลาประมาณไม่เกินวันหนึ่งนะทุกคน พี่ก็ใช้อยู่ เมื่อเขาอนุมัติแล้วนะทุกคน มันจะไปแจ้งเตือนในแอป ZEPETO ของเรา ใช่ เราสามารถเข้าไปดูได้ตรงไอเทม กดไอเทมนะทุกคน แล้วก็จะมีขึ้นไอเทมที่เราลงขาย ก็จะประมาณนี้ของพี่ก็มีหลายอย่างก็ไปอุดหนุนกันได้นะทุกคน นี่ส่วนที่เราเพิ่งทำมาใช่ไหม เราก็กดดู ปึ้ง ขยายได้แล้วอันนี้ ก็ลองดูได้ นะทุกคน มันก็จะประมาณนี้ สำหรับ Paint ทรี ดี นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกทานตะวัน พี่ทำดอกอันนั้นใกล้ลูกกระตาไปนิดเลยไม่ค่อย แจ่มเท่าไหร่ ส่วนบางอันก็สวยดี บางอันพี่ก็อยากยกเลิกขายเหมือนกันแบบ มันไม่ได้เลยอะ แต่ยกเลิกไม่ได้ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการทำ Paint ทรี ดี หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
I'm I'm chillin', I'm good, I'm kicking back and I'm vibing.